ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ ส่วนประกอบมีปลาหมึก ไข่แดง นึ่งสุกสาม สามลูกนะครับ พริกแดง พริกเหลือง หอมใหญ่ ต้นหอมท่อนนะครับ กระเทียมสับ พริกเผา ขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นพริกกันก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไข่แดงบี้ให้ละเอียดนะครับ คลุกกับน้ำพริกเผาเลยนะฮะขั้นตอนต่อไปเราจะไปผัดกันนะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะตามด้วยกระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะ ครับ ตามด้วยปลาหมึกนะ ครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะ ปลาหมึกบางทีมันจะเค็มนะ น้ำมันหอยนะปลาหมึกมันจะสุกเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกเผาที่เราบี้ไว้กับที่นี่ครับ ไข่แดงนะ เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ ครับ เพื่อนๆชอบ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเราจะเอา นำเสนออาหารภัตตาคารระดับโรงแรมมาเสนอให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ